สวัสดีค่ะทุกคนแรกจากช่อง Raq SK Channel นะคะ Hello everybody, I am Raq from Raq SK Channel. Hallo alle zusammen, ich bin Raq von Raq SK Channel. วันนี้แรกก็มีสองสิ่งนะคะ จะมาเปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนเอามาแทนกันได้นะคะสองอย่างนี้ก็คือ อันแรกก็คือมะละกอค่ะมะละกอ อันนี้แรกหั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือพร้อมที่จะตำนะคะ ก็คือมะละกอ อันนี้เป็นโคราบี้ค่ะโคราบี้นะคะโคราบี้เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูนะคะ ทั้งสองอย่างมะละกอกับโคราบี้นะคะอันนี้มันคล้ายๆกันมากเลยค่ะ ก็คือสองอย่างนี้จะสามารถมาทดแทนกันได้ค่ะ แต่อาจจะมีรสชาติแตกต่างกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันให้ดูนะคะ Today I have two different things. This one is young papaya. This one is kohlrabi. So I will try both, how different or both is the same taste. Ich habe zwei Gemüse. This is papaya. This is kohlrabi. So beide vielleicht gleich, schmeckt ist gleich. Ich möchte probieren. โอเค มาเริ่มกันที่มะละกอนะคะมะละกอรสชาติเป็นยังไง ถ้ากินสดๆแบบนี้นะ มะละกอจะขมนะ จะไม่มากินเล่นกันนะคะ <laughs> ปกติก็ทำเป็นส้มตำอย่างเดียวเนาะมะละกอเขาก็ไม่มากินเล่นกันอย่างนี้หรอกนะ <laughs> โอเคขม โอเค Papaya bitter, so I don't eat fresh. Normally we always cook like papaya salad with the fish sauce, citrone and tomato or and garlic, chili, mix like papaya salad. So ich möchte sagen, Papaya bitter, so meiste Leute nicht frisch essen, nur vielleicht mit Papaya Salat, gemischt mit Fish sauce, tomato or the Zitronensaft. Yeah. โอเค ต่อไปเรามาโคราบี้นะคะ โคราบี้รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หวานเลยค่ะ หวานไม่มีรสขมเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เป็นสลัดดีๆนี่เอง Kohlrabi süß, very good taste for salad, very good. Okay, Kohlrabi makes it good süß Wiener salad is very good for salad. ค่ะ ตอนนี้ก็ชิมกันไปแล้วว่ารสชาติแตกต่างกันยังไงนะ ก็คือมะละกอขม ส่วน โคราบี้จะหวาน โอเค คือมันเป็นไปได้อะเนาะ คือมะละกอที่อยู่บ้านเราคนที่อยู่ไทยอาจจะมีมันหวานเนาะ แต่ว่าที่ส่งมาที่นี่ก็มีขม อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือชิมตามเท่าที่รับรสมา แต่ว่าเราจะไปทำเป็นส้มตำกันค่ะ ว่ารสชาติมันจะออกมายังไงนะ ทั้งสองอย่าง มะละกออาจจะอร่อยกว่านะ เวลาตำมา เพราะว่ามันมีรสขม แต่พอเวลาตำกับส้มตำแล้วใส่เครื่องแล้วเนี่ยมันอาจจะอร่อยกว่าเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องที่จะทำส้มตำแล้วนะคะ มีทั้งมะนาว มีทั้งมะเขือเทศ แล้วก็พริก กระเทียม แล้วก็ผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาร้าสูตรพิเศษค่ะ โอเค I already prepare for make papaya salad. There are lemon, tomato, and garlic, chili, aromat, and sugar, and special fish sauce. โอเค อันดับแรกนะคะ จะตำเป็นส้มตำมะละกอก่อนนะ First I will make a papaya salad. Okay, fish sauce, special fish sauce. And tomato, and tomato, and lemon sap, little bit aroma, and sugar. Yeah. Now I mix together.
Okay. Now papaya. So พอได้แล้วนะคะ โอ้ อันนี้จะไม่เผ็ด <laughs> โอเค Now โอเค ได้แล้วค่ะ นี่ส้มตำจากมะละกอนะคะ This is papaya salad, original papaya salad. โอเค เอาละค่ะ อันนี้ก็ส้มตำเสร็จไปแล้ว คราวนี้เราก็ดูทำเหมือนเดิม แต่จะเอาโคราบี้มาใส่แทน Okay, now papaya salad is finished. Now I start kohlrabi salad. But the same way like papaya salad. Everything the same. Different only papaya, and this one is kohlrabi, and mix together. โอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ตักใส่ถ้วยกัน โอเค อันนี้โคราบี้นะคะ อันนี้ The kohlrabi salad now it's already finished. So ได้แล้วค่ะ เราจะได้ส้มตำมะละกอ แล้วก็เป็นส้มตำโคราบี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมมะละกอเลยค่ะ นี่นะคะมะละกอ โอเค เราจะชิมกัน มะละกอจากที่ขมนะคะ พอเอามาใส่เครื่องทุกอย่างแล้วมิกเข้าด้วยกันรสขมหายไปเลยค่ะ แล้วก็จะอร่อยมากเลยค่ะ Papaya salad after mix everything together the taste is very good. I don't feel bitter anymore. So โอเคนะคะ เราจะมาลองคราวนี้เป็นโคราบี้นะคะ โคราบี้ ออกจะสีมันจะออกขาวๆนิดนึง มันจะใสกว่า โอเค โคราบี้ ถ้ากินเป็นสลัดนะคะ มันจะหวาน มันจะไม่มีรสขมเลย แต่พอเอามาทำเป็นส้มตำค่ะ ก็ทำเป็นใส่เครื่องส้มตำธรรมดาเนี่ยค่ะ ทุกอย่าง คราวนี้ มันจะยังออกรสหวานจน บางทีมันก็ จะไม่ค่อยอร่อยมากเท่าไหร่ มันจะไม่อร่อยมากเท่ากับมะละกอ มะละกอเนี่ยจะได้รสชาติมากกว่า คือโคราบี้มันจะกลายเป็นยังติดหวานเกินอ่ะ หรือว่าเราอาจจะไม่ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะ ถ้าตำโคราบี้หรือว่าจะใส่น้อยลงอย่างเงี้ย เนี่ยอาจจะใส่มากไปนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นสลัด ถ้ากินแบบสลัดก็คือยกให้โคราบี้ โอเค มะละกอเราไม่มากินเป็นสลัดอยู่แล้วเนาะ ก็คือถ้าเป็นส้มตำมะละกอบ้านเราอร่อยกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าโคราบี้ก็คือทดแทนกันได้ แต่ว่า ให้ถ้า 100% ไหมก็จะไม่ให้ 100% นะคะ ถ้าจะเอามาทำส้มตำเพราะมันยังออกจะหวานนิดนึงนะคะ แต่ก็ทดแทนกันได้ค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบอีกเนาะ เพราะว่ากันไม่ได้ค่ะ บางคนอาจจะชอบโคราบี้อะไรเงี้ย แต่แล้วสำหรับส่วนตัวแรกแล้วเราจะชอบถ้าเป็นส้มตำจะมะละกอมากกว่า โอเค I try both. So when you eat like salad, kohlrabi is better because normally Thai people also don't eat the young papaya like salad.
We always mix with many things. So kohlrabi salad you can eat fresh, but when you mix together with the fish sauce, tomato, and then sugar, everything is a little bit sweet. So I recommend the papaya is real papaya from Thailand. Okay. <laughs> โอเคค่ะ วันนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ Do you like this video? If you like, please press like, share and subscribe. Gefällt Ihnen dieses Video? Falls es Ihnen gefällt, drücken Sie Gefällt mir, teilen und abonnieren. ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Dankeschön.